แย่ทำน้ำไหนแม่ เหลือแต่ชามะนาวลูก
เอาเอาชามะนาวค่ะ
เอาเว้นมาให้ไปได้กินบอกเลยว่า
ได้แล้วครับ
นี่จะพูมาเอามาขอแต่เวลานั้นบอกเขาพูดว่ากันเอาล้มไว้หลายๆ
เอาเลยลูก
ชานมครับ
หลายวะเอาของลงยันแต่มันหลายหลายเบิดอาทิตย์เลย
เอาเลยลูกมาเลย
ว่าแล้วไปเอวสาวทั้งไหน
อร่อย
ฮะขนมเย็น
อร่อย
งาน
หยุด ขอขอน้ำแข็งนิดนึง
เขาแกเคยบอกเขาว่า แก้วอ่ะ
ครับผมได้ว่ามาเอาอย่างอีกลูก
น้ำจะไปใส่นะ
เอาแก้วมาใส่เองเท่าไหร่
ลูกกี่โมงแล้วอ่ะ
ไม่อยากจะถามเลยถ้าถามตอนนี้อยู่หน้าด้านอยู่เลยวะ ถามเลยกูถามยาย
ครับ
แก้วเท่าไหร่ครับ
แก้วละสิบห้าบาทลูก
บอกแก้วแก้วซื้อๆเนี่ย
แก้วซื้อๆกับสิบห้าบาทแก้วเป้ากับสิบห้าบาท
แก้วซื้อๆกับสิบห้าครับแก้วมีน้ำกับสิบห้าครับ
เดี๋ยว
จ้า
เรียกเอา
เอาเอาหน้าบักนาวครับ
ชักบักนาวเบิดลูก
น้ำมะนาวตรงนี้ครับมันนี่มีแต่ชา
หน้าบักนาว
เบิดลูกอย่าแต่ชักบักนาว
มะนาว
เอาชาบักนาวก็ได้
คนยังมาทันมาส่ง
ชามะนาวก็ได้
แม่อดเอาก้อนกินน้ำชักบักนาว แก้วเป้ากับสิบห้าบาทเนี่ย
นั่นอะไร
เยอะเอิญเสีย
นะ
ชุ่มมาหรอไอ้หนุ่มลุยชุ่มมาหรอ
ใครใคร
เอาไหมชามะนาวหนึ่งแก้ว
โอ้ ว่าไงครับคุณคุณ
ชุ่มมาหาไปเอิญนะ
ไหนซูชิ
ไม่เห็นหน้ากันนานเลยเนี่ย
ชาเย็นไทยลูก
มันเป็นยังไงอะ
เอาสวัสดีครับผมโอ้สุด
มันเป็นยังไง
คุณกินยังลงละ
หล่อบ้านห้วยโนนสะอาดครับนี่เอาเลยเอาเลย
กินบ่ได้ถามดู
เอาครับ
เอาน้ำเลย
เออมาหาแต่เอิญก็ดีใจละ
เอาน้ำเลย
เอาชามะนาวครับ
ฮะ เปลี่ยนแล้ว อะไรกันนะ อะไรลูกไปดูแล้ว
อุ้ย
มึงอ่ะโรคจิต
กินไหม
น้ำเบิดแล้วลูก
ฮะเอาเลย
คนดีอะไร
ฝั่งนี้ฝั่งนี้เดินไปฝั่งนี้ฝั่งนี้
เอาดาลาหู เอาอย่างลูก
เอาชาเย็นค่ะ
พูดถึงเอาอย่างละ โอ้ยล่ะ ลาของผู้ใดช้าบางน้ำของผู้ใดช้าเย็นลูก
อยากรู้อยากเห็นจังเลยคนมันอะไรนะ อยากเถื่อนอยากเถื่อน
ได้สิทธิ์นั้นทันทีค่ะตามมา
อุ้ย อุ้ยปวดขาจัง
ไปไหมล่ะปวดขาไปไหมรถโรงพยาบาลเดี๋ยวจะเรียกให้
เอาชาไทย
บนกับโรคโควิดไปเลยเนี่ยเนี่ยเขากำลังจะมาไปเลยลูกมาเลยครับ เออระวังหัวชนก่อนเด้อ เจ้าหน้าสองบอก
น้ำยังละ ลาบักน้ำเบิดเลยลูกไม่ได้ช้าบักน้ำ บักน้ำเบิดละ ช้าบักน้ำ ชามะนาวครับ
เอาชามะนาวเหมือนกันค่ะ
เอามาสาม
แทนแทน อะไร ไม่มี ทำไมไม่บอกไปทีเดียวเธอทำมะนาวสามแก้วจริงพูดซ้ำอยู่ ก็ไม่รู้ว่าจะกินชามะนาวเหมือนกัน เขาก็บอกอยู่ว่าจะกินชามะนาวไอ้ไอ้นี่ก็เหมือนกัน อย่าไปมาตัดไม่ไปตัดเลยแล้ว ใช้กูบังใช่ไหมเนี่ย
ฝั่งนี้ลูก
ลาทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งนั้น เอาไปทั้งนั้นนะลูก
เอาเลย
น้ำมะพร้าวบดโอ้ย
เอาช็อกโกแลตครับอันนี้ไง
แต่วันจันทร์โอ้วัน
เอาน้ำมา มามะนาวผสม
เขาขึ้นซองนี้ตามนี้
เออสามผักก็ได้ เอาละมันนี่นะ
ชามะนาว
อันนี้แม่เซ็นเลยครับ
ไอ้เนาะ
เอาชาเย็น
น้ำมะนาวไม่มีนะครับ มีแต่ชามะนาวน้ำมะนาวหมด
เอาชามะนาว
ชาเย็น
ธรรมดา
ครับชาเย็น
ถึงที่เขาเหรอ
กี่บาท
เอา ลาน้ำยังลวกนะ
ช็อกโกแลตค่ะ
ราคา
ได้
เราชอบกันก็ซื้อให้กันธรรมดา
เพื่อนเนาะ เพื่อนก็เพื่อนตัวเนาะ
ตัวเองไม่มีผู้บ่าว
เองเขาถ่ายเอาฟัว เอา
เอาอะไรลูก
ชาวนาแฟน
อุ้ยเสียวกันกับเพื่อนเนาะลูก
ขอบคุณค่ะ
เพิ่งเปิดเผยวันนี้นะเนี่ยพ่อเพิ่งรู้นะ
สี่สิบห้า
ขอบคุณ
ห้าสิบห้าปากกาก็เอาสิลูกปากกา
ถ้าเย็นค่ะ
เขินจนไม่เอาปากกาแล้ว
คือแม่คือแม่ผู้ไหน คือแม่ผู้เบ้าที่มี
เอามามามา
เย็น
เออมันต้องแบบนี้ที่อะไรนะ ตายแล้วลืม
บอกอะไรเลย
น้ำมะนาวไม่มีนะลูกวันนี้เอาเอาอันนี้น้ำมะนาวน้ำมันได้เยอะชามะนาว อะไรลูก
เอาชามะนาวครับ
ของของผู้เดียวยังเนี่ยตามหนึ่งลูกช็อกโกแลตค่ะ ของเธอกับช็อกโกแลตเนาะ
อ่าได้แล้วครับ
เอา
เอาอะไรลูก
ชามะนาวครับ
ไม่เป็น
อืมแข็ง แล้วคนใจผม
เอาช็อกโกแลตเย็นแก้วนึงค่ะ
ไปที่ไหนอีกลูกละ
เอาชามะนาวห้าแก้ว
แก้วจ้ะ
วันนี้มีสามสิบ
มาเลยครับมาเลยมาเลย
เอาแบงเอาดันมา
จำนะ
ครบไหม
อันนี้เอาหาแก้วด้วยลูกเด้อ
อันนี้เป็นหาแก้ว อันนี้ไม่ได้ของแก้ว
อันนี้สองแก้ว
อันนี้สองแก้วบ้าอันอันนี้อันนี้แก้วอันนี้สี่แก้ว
ห้าแก้วลูก
เอาชาเย็น
ห้าแก้วมันบ่ลูกเนี่ยอ้าวครบแล้วเด้อ
เอาน้ำมะนาวค่ะเอ้ยเอ้ยเอาแต่ชามะนาวค่ะแก้ว
น้ำบักน้ำแม่หมดลูก น้ำบักน้ำจะวันศุกร์
บอกชา
เอาชามะนาวค่ะ
ชามะนาวเลย
คุณกินมาม่ากันไหม
อันนี้เลยลูก
กูไม่หิวข้าวไหม ไม่หิวอะไรเลย น่าจะกินซาลาเปามั้ง
คุณกินมาม่าไหม
ไปไป ชาบักน้ำทางไหน
ทางนี้จ้ะ
ชาเย็นลูก
ชามะนาวจ้า
ชามะนาวค่ะ
ชาเย็นทางไหนอีกล่ะ
แล้วเลย
ล่ะไม่พอชาเย็นบ่
อันนี้ไม่มีเพื่อนอยู่คนเดียว
โอ้ยล่ะชาเย็นแก้ว
ชาบักนาวจ้ะ
งานบ่นก็ไปชาเย็นบ่ แต่นี่เห็นตาไปชาเย็นแล้วเดี๋ยวรู้เดี๋ยวแก้วนั่นน่ะ
พี่เข้าไปแล้วอ่ะ
หน้าแก้ว
โกโก้
ไปก่อนเถอะให้แม่ก็ได้หรอก
นี่ไปแล้ว
โกโก้ครับโกโก้ครับ
เอาช็อกโกแลต เฮ้ยเอาชามะนาว
เปล่าว่า
เอาคาปูชิโน่สองแก้วครับ
เฮ้ย
เอาลาเต้ก็ได้
นี่แม่งต้องชาเขียวนะเนี่ย
นี่อะไรครับไลฟ์สด
โอเค มือที่ผม ตั้งกล้องย้อน
มึงเห็นว่า
เนี่ยสาเหตุแม่งเกิดมาสูง
ปอปอปออาจารย์มาถ่ายเขาถ่ายเขาถ่ายรูปเขาถ่าย
อาจารย์มาแล้ว
อาจารย์มา มึงมาเลี้ยงกันดี เอามึงคือน้ำ ปะ มึงมาเลี้ยงกันดี สั่งน้ำอยู่
แล้วแอคภาพนี้ก็ไปก็ทำสิ
แอบเขาหน่อย
เบอก โลกเกียร์ไหมน่ะ
เอ่อ
ไปพร้อมกันเลย นั่งด้วยกัน
รู้อยู่หรอ
พอก่อน
กูก่อนมาก่อน
เอามะนาวกันนะครับ
เฮ้ยสั่งก่อนดิ
เอามะนาวแก้วนึงครับ
น้ำมะนาวไม่มีครับวันนี้มีแต่ชามะนาว
ผมเอาชามะนาวก็ได้ผมเอาชามะนาวสามแก้วนะครับ What do you do Where you went กูเองกูเองกูเอง
ไม่ต้องเสือกมึงอ่ะพอแล้ว
มึงได้ตั้งสองชิ้นอ่ะ
ไม่ให้ปังก็
ปั๊มปั๊มคนละชิ้น
อะไรลูกสองคน
เอาชาไทยสองแก้วช็อกโกแลตแก้วหนึ่งค่ะ ชาไทยสองจ้า ช็อกโกแลต
อันผมผมสามแก้ว
ชาไทยครับ
เขียวเพื่อนไม่เขียวเพื่อนหนูลาย
เออของผมสามแก้วด้วยครับ
ปลานี่
มึงบ่ได้เอิญ
ปั๊ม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 
สอง สามครบครบแล้วครับสาม อันนี้เอาอะไรลูก
ชาไทยสองแก้วแล้วก็ช็อกโกแลตแก้วหนึ่ง
ชาไทยสองแล้วอะไรอีกอันนึงอ่ะ
ช็อกโกแลตค่ะ
แก้วคุณแก้ว
เอาชามะนาวหนึ่งค่ะ ห้าบาทป้ากินปะ
ลูกได้แล้วครับ
น่ารักอ่ะ
อยากแล้วก็ อะไรนะ
ชามะนาวค่ะ
อะไรครับ
ไม่รู้เรื่องที่อะไรหรอก
แล้วเย็นสอง
เอาชามะนาวค่ะ ชามะนาว
อันนี้อะไรลูก
ชามะนาวแก้วค่ะ
ชาแก้ว
จะบักน้ำเห็นได้ด้วย
ได้ได้ เอาลูกฝั่งนี้ชามะนาวจ้ะ
กูเพื่อน
เพื่อนสอง
เอาน้ำมะนาวค่ะ
น้ำมะนาวไม่มีลูกวันนี้มีแต่ชามะนาว
หนูชาเย็นชามะนาวค่ะชามะนาวก็ได้ ไปเร็ว
ไปแยกเนาะ
มะนาว อยากได้ไปเนี่ย
ชามะนาว
ลาว่าจังไดลูก
เอาช็อกโกแลตผสมชาเย็นค่ะ
นะครับเอาชามะนาวสองแก้วครับ
ชาเย็นค่ะ ชาเย็นชาเย็น
ไปแล้วนะ
เอากินคนเดียวยังไง
ชาเย็นค่ะ
อย่าแบ่งร้อยลูก
ชาเย็นแก้ว
เอาไม่เสียหายกันนี่หรอวะ
ไม่
ชาเย็นไข่ลูก
ชาเย็นไออินเลิฟกูต่อย
ใช่ไหมล่ะ
เอาทีใจเย็นน่ะเอาแม่เลยลูกเอาแม่เลย
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่
ทันทีเลย
ลาลาชาเย็นลูกลาชาเย็นลูก
ไทยลิ้นไทยลิ้นอยู่นี่
ชามะนาวสองแก้วครับ ได้ครับชามะนาวสองแก้วครับ
ลาน้ำคุณพ่อบ่ลูกน้ำไหนเนี่ย
อร่อยมากเลยค่ะ แล้วก็เด็กสุดท้าย โดมดูเขา
เอาไปชาชาเย็นด้วยกัน
ชามะนาวสองแก้วครับ
ชากับน้ำสิลูก
จ้า
มีใครเอาชาเย็นไหมจ๊ะ ชาไทยมี
ชาเย็นนะลูก
ไหมชาไทยมีไหม
ชาไทยลูกชาเย็น
เออชาไทยกล่องเราเหลี่ยม
อันนี้ชามะนาว
ไม่รู้คนนี้
เอาชามะนาวแก้วนึง
เอาลูกชาไทยได้เลยจ้ะ
แล้วแล้วก็ชามะนาวอีกแก้วหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวกระดาษให้
สามสิบ
ฟังเอาเลยลูก